เอาละขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทียนมงคลจักรวาลนะคะ ดูดวงชะตาทั้ง 12 ราศีนะคะ เพื่ออัปเดตข่าวสารดวงชะตาของท่านให้ไม่พลาดทุกข่าวสารที่เราจะไปใช้วางแผนชีวิต ปรับใช้ในชีวิต เรายังติดตามข่าวสารบ้านเมืองเลย เพราะฉะนั้นนี่มันดวงเราชีวิตเราเราจะไม่ติดตามได้อย่างไรนะคะ เพราะฉะนั้นไปฟังกัน วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนูนะคะ เป็นการดูดวงรายสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 7 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2567 นะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังซื่อสัตย์กับตัวเองนะ กดกระดิ่งกด Subscribe กดติดตาม ใครกดแชร์ให้ร่ำให้รวยนะคะ อาจารย์ก็ซื่อสัตย์กับทุกคนมาทำให้นี่ไงนะ วันนี้อาจารย์มีนัดกับลูกค้าชาวจีนหลายคนมากเลยไปดูแล้วก็ น่ารักอ่ะก็ได้แลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่าง คนจีนเขาก็ ยังไม่ รู้จักในเรื่องของ การไหว้การบูชาเป็นบางกลุ่มนะ เพราะว่าเขาก็ไม่มีศาสนาเนาะใน บางที่อาจารย์ก็ยังไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่ก็วันนี้เหมือนกับให้เขาได้รับรู้ให้เขาได้มีโอกาสให้ทำสิ่งดีๆให้กับตัวของเขาเองนี่ก็คือการเหมือนกันทุกคนก็เหมือนกันดวงตกเนี่ย บางคนก็ไม่เชื่อนะไม่เชื่อ เรื่องสวดมนต์ไหว้พระทำพิธีอะไรต่างๆจะช่วยได้ ถ้าไม่มีเรื่องนี้อยู่จริงๆนะ ลองไปค่อยๆอ่านก็ได้ตำรับตำราตำนานประวัติศาสตร์ต่างๆมันอยู่คู่ประเทศไทยมาช้านานแล้วถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ถูกส่งต่อกันมาแบบนี้ นะคะเพราะที่มันถูกส่งต่อกันมามันมีสถิตินั่นเองนะคะเหมือนอย่างบางทีอาจารย์จะรู้สึกว่า ตัวเราจะเริ่มสับสนละเพราะมันอิทธิพลของดาวเสาร์ราหูอาจารย์ก็จะพยายามนิ่งๆแล้วก็จุดเทียนหมั่นทำสมาธิ ที่ดีที่สุดรู้ป่ะอะไรได้เข้าพบได้เข้าถึงพระเจ้าด้วยแล้วก็ได้สุขภาพที่ดีด้วยคือการทำโยคะ นะทำโยคะเดี๋ยวอาจารย์กำลังที่จะ ค่อยๆออกกำลังเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงดีเดี๋ยวอาจารย์จะเดินทางไปต่างประเทศแล้วนะคะก็จะได้ไปดูแลลูกศิษย์ทางต่างประเทศด้วยไม่ได้ไปมา 4-5 ปีและปฏิเสธตลอดเลยงานในเมืองไทยค่อนข้างแน่นมากนะคะเดี๋ยวนี้จะไปกรุงเทพเร็วๆนี้นะคะใครอยู่กรุงเทพก็เจออาจารย์ทักทายกันได้เนาะเดี๋ยวไว้มีข่าวสารอะไรที่ พิธีกรรมหรือกิจกรรมอะไรที่คนข้างสามารถเข้าร่วมได้อาจารย์ก็จะแจ้งแล้วกันนะคะ ในชาวราศีธนูนะ ผู้มีความ มีเสน่ห์ มีพลัง ที่ เป็นผู้ที่อยากชอบช่วยคน เป็นคนชอบช่วยคน เป็นคนที่อยากจะช่วยเหลือคน เป็นคนที่จะมีจิตใจเมตตากรุณาตรงนี้แล้วก็บางครั้งเนี่ยทำคุณคนมีความรู้สึกว่าทำคุณคนไม่ขึ้น ปิดทองหลังพระ ทำไมชีวิตเป็นแบบนี้ <laughs> นะคะในชาวราศีธนูนะใครเป็นแบบนี้บ้างพิมพ์มานะใครเกิดราศีธนูและน้อยอกน้อยใจเรื่องนี้นะคะ ดวงชะตาของคุณในเรื่องการงานการเงินนะคะต้องบอกว่าเป็นการ เดินทางที่สวยงามมากๆเพราะคุณจะประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องเมตตามหานิยมเรื่องการเงินนะคะแล้วก็แต่ต้องบอกว่าเกิดจากคุณงามความดีที่คุณได้สร้างไว้เพราะฉะนั้นการทำความดีไม่เสียเปล่าเลยในชาวราศีธนูใครเกิดราศีธนูนะอาจารย์จะบอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งสวดมนต์เยอะๆนะสวดมนต์เยอะๆแผ่เมตตาให้ตนเองนะคะถ้าไม่ได้สวดจริงๆนะหาเงินให้ได้เยอะๆสิแล้วถ้าพ่อแม่เรายังอยู่อ่ะให้เขาสวดมนต์ให้แล้วเราบอกว่าเดี๋ยวเราจะ โอนเงินให้ จ้างพ่อแม่สวดมนต์ดีไหมนี่เป็นกุศโลบายที่ดีมากเลยนะอาจารย์ก็ทำอยู่นะคะเพื่อให้พ่อแม่เนี่ยได้สวดมนต์มันเป็นอานิสงส์ที่เชื่อมถึงกันเป็นพลังที่ดีมากๆเลยนะคะใครที่ ชีวิตดูอ่อนไหวมากๆนะไปใช้วิธีนี้ได้นะคะ ตอนนี้ในดวงชะตาของในชาวราศีธนูในเรื่องของพลังของท่านเนี่ยท่านจะเก่งมากขึ้นใครทำงานที่จะต้องใช้พลังจิตวิญญาณเซนส์ในการดูคนหรือในการทำโปรเจกต์อะไรคิดเรื่องอะไรการวางคอนเทนต์การเขียนนิยายหรือการทำคิด story อะไรก็แล้วแต่ ท่านปราดเปรื่อง ดวงนี้เรียกว่า นี่เพิ่งผ่านวันสุนทรภู่เนาะ ประมาณนั้นเลยนะคะในชาวราศีธนูเอามาใช้เป็นประโยชน์นะเพราะถ้าไม่ใช้เป็นประโยชน์นะคุณจะมีความคิดเครียดกลุ้มแล้วก็จะมีความรู้สึกอะไรก็ติดติดขัดขัดไปหมดเพราะว่าอะไรความคิดมันพรั่งพรูนั่นเองดวงชะตาของในชาวราศีธนูท่านมีโอกาสที่จะมีเงินล้านเงินแสนเงินหมื่นตามรากบุญของตัวเองในช่วงวันที่1ถึงวันที่7กรกฎาคมอย่างแน่นอนบารมีของพระแม่ประทานพร และในเรื่องของความรักก็เกิดเป็นเสน่ห์เป็นเสน่ห์มากๆนะแล้วก็ต้องบอกว่า คุณจะเป็นดวงที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณจะมีพลังออร่าแห่งความเย้ายวนออกมาคนเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกันก็แล้วแต่นะคะ เจอ spark กันปุ๊บ เขาจะรู้สึกมีอารมณ์อยากนอนอยากสัมผัสอยากรักคุณประมาณนี้เพราะฉะนั้นในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากใครที่เป็นดาราศิลปินนักร้องคนทำงาน entertain ทำงานโชว์ลำเต้นต่างๆที่ต้องใช้ การโชว์การเรือนร่างหรือว่านักการเมืองหรือว่าคนที่ต้องพูดรวบรวม สาธุชนไม่ใช่สาธุชน รวบรวมกำลังพล รวบรวมสมัครพรรคพวกตรงนี้ใช้ได้ในชาวราศีธนูนะคะโดดเด่นมากๆแต่อาจารย์จะบอกว่า ในชาวราศีธนูนะคะให้คุณใช้เนี่ยเครื่องหอมในตำรับพระราชฐานชั้นในตั้งแต่สมัยรัชกาลที่5นะคะใช้ฉีดพรมที่ตัวเองนะคะจะได้มีเสน่ห์อำนาจในขั้นสูง ดุจชายหรือหญิงเป็นผู้สูงศักดิ์ เพราะเราได้ใช้ของที่ดีที่สุดหรือ ไพ่ขึ้นแบบนี้ไพ่พระแม่ไพ่ครูบาอาจารย์ให้คุณถวายของที่ดีที่สุดเครื่องหอมที่ดีที่สุดในตำรับพระราชฐานชั้นใน ตั้งถวายแล้วเราก็ฉีดพรมให้ท่าน แล้วเราก็สามารถลาไปใช้ที่ตัวของเราเองได้อาจารย์นำน้ำออดิโคโลนในนี้ไปเทใส่เครื่องพ่นอโรมาคลีนบำบัดในเรื่องของเวลาที่เราดูดวงเยอะๆหรือเราไปเจอ เหตุการณ์อะไรมาทำให้เราเครียดสับสนหรือทำให้เราอ่อนแรงหรือไปเจอพลังงานที่ข้างหน้าเนี้ย ทุกคนสามารถเจอได้นะ ทำไมเราเข้าไปตรงนี้แล้วรู้สึกอึดอัดจังเลยคุยกับคนนี้เรารู้สึกอึดอัดมากๆเลยแสดงว่าเขามีอะไรที่ไม่ดีเยอะเพราะฉะนั้นในการคลีนพลังงานพวกนี้จะช่วยได้นะคะสามารถทักไลน์ส่วนตัวแล้วก็สั่งซื้อได้นะคะต้องบอกว่าเดี๋ยววันหลังอาจารย์จะมาคุยเรื่องนี้โดยตรงนะคะอาจารย์กำลัง ทำในเรื่องของการเผยแพร่วัฒนธรรมเรื่องเครื่องหอมใน สำนัก ในราชสำนักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ใครที่มีไว้ถือว่าโชคดีนะคะเพราะว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้หมักบ่มกันเป็นปีนะคะไม่ใช่ว่าเทเขย่าแล้วจะใช้กันได้เลย มีขั้นตอนอะไรที่ค่อนข้างสูงมากเพราะฉะนั้นแค่คุณมีไว้ติดตัวก็เป็นมงคลแล้วนะคะเอาล่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็นั่งเป็นกำลังใจให้กันนะคะวันนี้อาจารย์มีความสุขมากเดี๋ยวอาจารย์จะอวยพรให้นะขอบารมีพระแม่นะคะทุกๆทุกภาคปางนะขอให้อวยพรให้กับทุกๆคนนะคะ แล้วขอให้ไม่ว่าจะทำการสิ่งใดก็เจริญก้าวหน้านะคะคิดจะทำการสิ่งใดก็มีแต่คนรักคนเมตตาขอให้บารมีองค์พระคเนศองค์พระแม่อุมาทุกภาคปางนะให้ทุกคนมีกำลังมีวาสนา ทำการสิ่งใดก็เหนือผู้เหนือคน มีปัญญาที่ปราดเปรื่อง ไม่อับจนหนทาง ไม่ต่ำกว่าคน ไม่จนกว่าใครนะคะ ขอให้ร่ำรวยสำเร็จรุ่งเรืองเร็ววันค่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะสนับสนุนนะคะ ให้ช่องรายการเทียนมงคลจักรวาลนี้อยู่ต่อๆไป แล้วก็ใครอยากจะ โชคดีเฮงปังนะ ช่วงเข้าพรรษา สั่งเทียนขี้ผึ้งมงคลจักรวาลไปใส่บาตรไปถวายเทียนตามวัดวาอารามตามกำลังวันเกิดของท่าน นะคะ หรือถ้าท่านไม่มีเวลา อาจารย์ก็จะไป ดำเนินการรวบรวมแล้วก็ไปถวายให้ ตอนนี้เราถวายได้หลายๆวัดแล้วต้องบอกว่าไปปุ๊บพระอาจารย์ก็จะรีบเก็บเทียนของท่านไว้ประกอบศาสนาพิธีก่อนเลย เพราะฉะนั้นในเมื่อเราไปถวายแล้วพระ สงฆ์ท่านก็เก็บไปไว้บูชา แล้วท่านจะไม่ได้รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไร แล้วก็ถ้าจะมูเตลูขั้นสุดนะคะ ในช่วงเข้าพรรษา ให้คุณเช่าบูชานะคะ ซื้อเทียนขี้ผึ้งมงคลจักรวาลไปที่บ้าน ไปจุดที่หน้าร้านหน้าบริษัทของท่านที่ศาลพระภูมิเจ้าที่เพื่อให้เสริมพลังธาตุไฟดึงดูดเรื่องการเงินให้มีแต่ความโชคดีและให้เงินเข้ามาแบบรวดเร็วฉับไวนะคะ ต่อไปเป็นยุคของธาตุไฟแล้วต้องเสริมด้วยกระสินไฟนะคะ เทียน1กล่องมี2เล่มนะคะ150 บาทนะคะ จะให้จัดส่งไปที่บ้าน หรือว่าจะให้อาจารย์ไปทำบุญให้ก็จะรวบรวมไปตามวัดวาอารามต่างๆนะคะ แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วย